IkhsanFandi ครับ อิกซานเนี่ยอยู่ด้านหน้าครับ ยิงเอ้าติดเซฟตัวซ้ำเรียบร้อยสิครับโอ้โห เป็นแฮตทริกของ IkhsanFandi ครับ คิดไหลมาอาภิสิทธิ์เปิดลูกนี้แล้วได้โขงอีกแล้วครับโอ้โห สี่หนึ่งครับสี่ประตูของ IkhsanFandi ครับผู้โดนบอลโยนริมเส้นอย่างเดียวเลยครับ
ดึงผู้เล่นของประจวบมาได้ สองสาม คนนะครับโอ้และทางขวาคือเป็นตำแหน่งของทิตาวีหุบเข้ามาอยู่ข้างในนะครับ แล้วอภิสิทธิ์ยกลูกนี้นี่ก็ เหลือๆเลยครับ